สวัสดีครับ ผมพี่ชัชพี่น้ำในช่อง9จีจุง
วันนี้อยู่ตลาดไทค่ะ
ตลาดขายปลีกไม่ใช่ตลาดขายส่งขายปลีกทุเรียนนี่ชอบมีทุเรียนราคาถูกๆมาขายเวลาว่าสุกแล้วอะไรแล้วเขาจะมาขายอยู่ที่ตลาดนี้ ซึ่งเขาแยกมาจากตลาดขายส่ง
ใช่
ซึ่งเป็นตลาดไทเราเคยมาเดินแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเดินดูราคาอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วง กลางเดือนมิถุนายนว่าทุเรียนใต้มาหรือยังหรือว่าปลายทุเรียนจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
10 กว่าๆของเดือนมิถุนาตอนนี้อยู่ตลาดไทเดี๋ยวเราจะพาไปดู ตลาดขายส่ง เอ้ยขายปลีก
สายปีกทุเรียนว่ามี
เข้าทางไหนอะเนี่ย
เราเคยซื้อแต่ก่อนก้านยาวเพิ่งโล120อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เราเข้าห้องนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยข้างในไม่ได้อยู่ พอเข้ามาข้างในแล้วคนจะคึกคืนเลยช่วงนี้มันเป็น แล้วยิ่งเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ไงยิ่งเนี่ยโอ้โหเต็มเลย120เหรอ
2 วันศุกร์100
100เดียว หมอนทอง100เดียว2วันศุกร์
ลูกใหญ่
ไม่แพงนะ โอ้เพื่อถ่ายรูปหน่อยเนื้อสวยโอ้100เดียวเต็มเลย100เดียว120นะครับแล้วคนชอบเลย ตลาดขายปลีกของตลาดไทเขา ก้านยาวมีว่าไม่รู้110 100เดียวเอง120แม่เอาว่าน้ำ แม่เอาว่าอันนี้ชะนีอันนี้ชะนี100เดียวแม่เอาว่าโทรถามแม่
ผมเนื้อจำปาเลยนะสวยๆดูเนื้อก่อนได้เลยจ้ะ
ครับ ชะนี100เดียวเองอ่ะ
อันนี้ไข่จ้าหาผัวให้มันหน่อยเร็ว
กี่วันกี่วันศุกร์
จ๋า
โอ้ทานได้เลยจ้ะ
กินวันศุกร์
กี่วันกี่วัน
ไม่ใช่กี่วันเถอะ
มีวันนี้กินก็มีกินพรุ่งนี้ก็มี
อ๋อขอเอาใช่ใช่
น้องอยากได้กินวันไหนมีเคาะให้ได้หมด
เดี๋ยวดูก่อนนะพี่นะขอดู
ได้ครับ
ครับ
เดินดูก่อนได้จ้ะ
ถามลองถามแม่ว่าแม่เอาวะ
แล้วก็ดูเนื้อก่อนได้
ครับครับครับโอเค โอ้โหหมอนทอง100เดียวนี่ หลายร้านเลยหลายไซส์ด้วยร้านนี้ ยาวไป ยาวๆร้านนี้หมอนทองสุกหาม
นี้แหละที่เราซื้อเราจำน้องไม่ได้
แล้วก้านยาวไม่มีนะ นี่
เอา
หมอนทอง125นี่ก้านยาว150มีก้านยาวลูกเล็ก103เจอแล้วก้านยาวเลย
150
ลูกหนึ่งก็ประมาณโลหนึ่งโลเศษ เดี๋ยวเราจะมาดูก้านยาว ตอนนี้ก้านยาวลูกสวย ก้านยาวอะไรอ่ะ
180 บาท
เห็นไหม นี่เก็บป้ายให้แม่ค้าเลยหลุดกระเด็น อันนี้150อ๋ออันนี้ไม่แพง ลูกหนึ่งกี่โลเดี๋ยวเราจะซื้อก้านยาวสักลูกหนึ่ง โลครึ่ง200 บาทไม่แพงเลย เดี๋ยวเราจะมาเอาก้านยาวร้านนี้นะ
ก้านยาว
ก้านยาว150ลูกนี้ลูกสวยของร้านเจมสวย
สวยมาก สวยมาก
เดี๋ยวขอดูก่อนนะเจ๊นะครับผม
ยาวระยองค่ะไม่ป้ายน้ำยาปลอดสารพิษค่ะปลอดภัย 100% ค่ะ
ก้านยาวมี108 108ลูกสวย
เนื้อเหลืองเนาะเนื้อเหลืองมาก
108 ลูกสวยเนื้อเหลือง เนื้อสวย ก้านยาวไม่ค่อยนี่ด้วย มันมีซอยสอง เดี๋ยวดูร้านนู้นร้านนู้นก็คนเยอะ อ๋อออกแนวจัมโบ้แล้วทุเรียนจัมโบ้ทุเรียนเข้
80
ทางนู้นมี อันนี้80 บาท นี่100 101 101อ๋อมี103ถ้าลูกสวยภูสวยให้103ใช่ ปอกแป๊กก็จะเบอร์ เนี่ยเห็นไหมถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดไทขายส่ง ขายส่งหมายถึงว่ายกเข่ง100 โล5 โล50 โลอะไรประมาณนี้ถ้าตลาด อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งที่เราอยู่นี่ก็คือตรงนี้ จะเป็นขายปลีก อย่างเดียว เดี๋ยวนี้เขาแยกแล้วตลาดไทเขาจะมีขายปลีกกับขายส่งนะ อันนี้เป็นทุเรียนจัมโบ้ทุเรียนจระเข้ โล80 บาทเอง
ไม่10 โลเลยเหรอลูกนึงอ่ะ
80 บาท ไม่แพง อ่ะมีอีกซอยหนึ่งให้เดิน มีอีกซอยหนึ่งให้เดินดูกันเราไปดู อันนี้ก็ก้านยาว ก้านยาวแม่ค้าเท่าไหร่150
โลนึงอะ
ลูกประมาณโลหนึ่ง
180
เนี่ยน่าซื้อ มีแบบแกะแล้วก็มีสุก ลองกอง100เดียว โอ้โหอันนี้เต็มเลย ก้านยาวเพียบเลยโลละ150
กระดุม120
กระดุม
ก้านยาว120
อ๋อก้านยาว120มีตำหนิไงอ๋อไม่ใช่
ต้องยกเข่ง
มีตำหนิ120แต่เนี้ย130 เองอะ
ยาว 130พวงมณี150
อันนี้ก้านยาวถูก130 บาท ไซส์ประมาณโลนึง เราเลือกลูกกลมๆมันจะสวย ลูกประมาณโลนึง สุกแล้วเนี่ย
เอาว่า
เอาสิเดี๋ยวถ่ายก่อน อันนี้150โอ้ก้านยาวยังเป็นของจันอยู่นะช่วงนี้เห็นไหมครับบอก โอ้ชะนี100ชะนี100เดียว ขีด40อันนี้มี120ก็มี120ชะนี100เดียวลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ 5-6 โลได้ป่ะ
ไม่ใช่
โอ้โหกินหายากเลยเนี่ย
6-7 โล กินเป็นเดือน
อันนี้ก็สุกแล้วขีด40ใช่ป่ะ40 บาทเอง
เจอไหม
เออ อันนี้103
ทีละ40เหมือนกันหมด
แล้วมี 103
โอ้โห 300
<laughs> น้ำเงี้ยคุ้มเลย
ใช่โอ้โห
2 โลกว่า อันนี้103เองลูกสวย
ลูกกว่าเลยนะ ราคามัน
103ซื้อทุเรียนปลีกแถวนี้ถูกๆไม่แพงนะ มีหลายราคาให้เลือก อันนี้110 110ครับผม อันนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
สุกแล้วแตก
ป๊อกแป๊กแตก100สุดจ้ะ
น่าจะหมดแล้ว
ฮะ
น่าจะหมดแล้วทุเรียนอ่ะ มันมีแค่นี้อันนั้นเป็นผลไม้อย่างอื่น
เราวนไปดูอีกทีหนึ่ง
นู่นน่ะซอยนู้นน่ะมีปะ ข้างนอกอ่ะ
ก็เป็นร้านเนี่ยหลังชนกันแล้วตรงนี้ตัวเยอะๆจะเป็น2
อ๋อ
ซอยนี้
อ่า
แล้วทางนี้ก็จะเป็น ขายส่งส้มขายส่ง
เป็นผลไม้อย่าง
แคนตาลูป เมลอน มีขายส่งเมลอนเนี่ย ยกกล่องยกลัง แล้วก็มีองุ่น องุ่นดำแม่มดเอาปะ องุ่นดำแม่มด100เดียวเอง
บ๊วยก็อร่อยนะครับบ๊วยหวานชิมได้ครับ
อ๋อ ครับครับขอบคุณมาก ชิมแล้วเคยชิม
ได้ครับ
อ๋อแล้วก็มีเมลอน140
การแจมอไซค์
เอาวะ ลูกใหญ่
ครับผม
เนื้อหวานด้วยเนี่ย
หวานครับเนื้อเขียวครับ
คือกินได้เลยใช่ปะ
เมลอนเจ๊ดึงทั้งลูกเดี๋ยวขั้วมันหลุด
ถ้าขั้วหลุดแล้วจะไม่สวยจะขายไม่ได้
ใช่จะไม่สวย
มันจะต้องบังคับเลย
อันนี้มาดู
140 บาททั้งลูกครับ
กินได้เลยใช่ปะ
ปอกทานได้เลยครับ
เอาเลยลูกหนึ่ง
อันนี้หอมมาก
หวานใช่ปะ
หวานครับผม
มาดูทุเรียนหน่อยวันนี้เราได้เมลอนแล้วหนึ่งลูก <laughs> ร้านนี้เมลอน
วางหลังนะครับ
นี่ถ้าราคามาแรกๆจะเท่าไหร่ องุ่น
ตัวนี้1,000 กว่าบาท
อ๋อเป็นกล่อง
1,000 กว่าบาทถึง 2,000
กล่องยกกล่อง20 โล
10 กิโลครับ
อ๋อ10 กิโล อันนี้ก็แบ่งขายมาโอเค เราชอบกินเมลอนอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่า ไปดูซอยทุเรียนต่อ อ๋อตกลงซื้อก้านยาว130ดีกว่า อ่ะแม่ค้า อ่ะเอาเลือกให้หน่อย เราดูตูดมันก่อนแตกแล้ว อ๋ออันนี้มันแตกเหรอมันแตกเหรอมันแตก
ไม่แตกค่ะ
ทุกลูกใช่ไหม
ถ้าเปิดแตก
อ๋อ แล้วลูก อันนี้ดีกว่า
ยมบานมือเต้ก็ยมปุ้งได้มือเต้
นี่150ดีกว่า สีนี้ไม่พลาด ดูลูกกลมหน่อย พี่น้ำพี่น้ำเลือกดีกว่าไม่ถนัด เอาลูกกลมๆหน่อยมาสักสองลูก เอาแบบกินเลยอ่ะสองลูกมันกินเลยป่ะอันเนี้ย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ค้าเลือกให้ดีกว่าเราไม่ถนัดลูกเนี้ยน่าจะได้
ลูกนี้ด้วยเนี่ยกลมๆ
โอ้ตูด แม่ค้า ให้แม่ค้าขอปอกๆให้ ลูกนี้ได้ไหมแม่ค้า แตกแล้ว
เอาสองลูก
ลูกกลมๆนะลูกกลมๆนะ โล150ใช่ไหม อันนี้ เอาละ ก็เราซื้อก้านยาวโล150เพราะเราชอบกินก้านยาว นี่150 บาทไม่ ต้องก็เอาเป็นว่า
คลิปนี้ก็พามาซื้อทุเรียน ซื้อปลีกตลาดไทในโซนขายปลีกนะจะมันจะอยู่ข้างหลังอ่ะ อันนี้เรามาเจอ
อยู่ตรงข้ามตลาดส่ง
เนื้อเหลืองมากเลยโอเคตอนนี้เราก็มาเจอก้านยาว <laughs> เราก็จัดก้านยาวไปอีกแล้ว เราไปดูเนื้อกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
ตอนนี้แม่ค้ากำลังกรีดให้ดูไม่ได้แกะใช่ป่ะ
กรีดอย่างเดียว
โอเค อันนี้สุกกินเลยใช่ไหม
จ้า
อ๋อโอเค
โอ้เนื้อสวย
โอเคเนื้อสวย เราแล้วก็โอเคไม่มีอะไรละเราพามาตลาดไทขายปลีก
3 โล 1โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เนี่ยให้ชมทุเรียนกันแล้วราคาเท่าไหร่ก็มีให้เลือกเยอะแยะจะชอบพันไหน ราคาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้อยู่ตรงข้ามกับตลาดขายส่งอ่ะ โซนตลาดขายส่งอยู่ในเขตตลาดไทเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นโซนขายปลีกทั้งหมด
ของตลาดไทราคาถูกราคาถูก
โอเค ราคาถูกไม่แพงก็เชิญ
ก็โอเคแค่นี้บ๊ายบาย
มาซื้อมาชมกันได้
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยช่องพี่ชัชพี่น้ำก้าวจีจุงนะคะ สวัสดีค่ะ
จะมี100 เดียว พวงมณียังมีอยู่150เอาเราแถมหน่อยหนึ่งแถมให้พี่น้ำแกะเมื่อกี้เรา
อันนี้ก้านยาวนะ
จากตรงนั้นเราก็ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วไงคราวนี้เรามาแกะท้ายรถดูให้พี่น้ำนี่เลย
ก้านยาวที่เราซื้อมา
สุกแล้วล่ะ ถ้าทิ้งไว้เย็นนี้ก็จะเกิดอาการภาษาไทยเรียกว่า งอม
คือกินเลยอ่ะ
แต่อันนี้กินเลยกินเลยโอเคเนื้อดีเนื้อดี
ซื้อไปแล้วกินเลย
ก้านยาวเวลาเราเลือกลูกกลมๆรู้ป่ะมันจะได้5 ภูประมาณ ไม่ค่อยพลาดอะ5 ภูอะเพราะผมเซียนก้านยาวผมบอกตรงผมเซียนก้านยาวอะผมชอบกินทุเรียนก้านยาวพี่น้ำจะชอบหมอนทอง
ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นชอบอะไรออกนะ พูด
แต่พอได้กินก้านยาวไปอ่ะลืมหมอนทองไปเลยทุกคน
พี่น้ำ
ลองนะ ใครที่ยังไม่ได้ลองอ่ะ ลองเลยว่าก้านยาวอ่ะเนื้อมันจะขนาดไหน จากพี่น้ำชอบหมอนทองนะ คือเปลี่ยนใจทันทีเลยอ่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้หันมากินก้านยาวถ้าเจอตอนก้านยาวตอนนี้มันปลายๆแล้วของจันจะน้อยลงมากมากมาก
คือถ้าเจอก้านยาวเราจะรีบซื้อทันที ถ้าไม่ซื้อนี่คือพลาดหนักมาก
แต่ก้านยาวต้องราคาย่อมๆหน่อยนะประมาณนัก120แล้วลูกไม่ต้องใหญ่มากกำลังดี
โอ้ยกรีดมาให้แบบว่า
แถมเมื่อกี้เราไปปิดคลิปตรงนู้นแล้วไงแต่ว่าเฮ้ยตัดสินใจให้แกะไปเลยดีกว่าแกะให้เพื่อนๆดูเนื้อกันไปเลยดีกว่า
เฮ้ยมันมีหลายภูมากนะ
คือมาซื้อที่ตลาดไทตลาดขายปลีกของตลาดไทเนี่ยมันดีอย่างคือว่าเขาสามารถเจาะเนื้อให้คุณดูถ้าคุณไม่ชอบเปลี่ยนเลย
อ่ะ
วิธีง่ายๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมอนทองแกะ2ลูกเลยเพราะว่ามันงอมหมดแล้ว
เนี่ยลูกนึงอ่ะ <laughs> ลูกนึง 1 2 3 4 5 6 ภูทุกคน นี่คือเราเลือกเองแล้วก็กลมๆ
ได้ 6ภูนะครับลูกนี้ก็ประมาณ100 กว่าบาท ใช่ไหมไม่ใช่ลูกนี้ประมาณ200 200ก้านยาวลูก200นี่มัน
อีกลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู โอ้ย
ต้องไล่นะครับเพราะว่า <coughs> สถานที่อาจจะไม่อำนวยกันเพราะว่าเรารีบแกะเพราะว่าไม่อยากเก็บมันให้ คือไม่อยากไว้เดี๋ยวมันงอมคือเราแกะออกมาให้มันไปโดนแอร์เลย
คือสุกกินเลย
รสจะเหม็นอะไรเราไม่สนใจพี่น้ำจะไม่สนใจเรื่องรสเหม็น
น่าเกลียดมาก
ดู
เขากรีดอ่ะ เขากรีดมาให้ เราก็มาแหวกเอง
เขาจะกรีดให้เดี๋ยวนี้เขาจะไม่มีปอกเป็นเนื้อห่อกระดาษให้แล้ว เพราะว่ามันเกี่ยวกับว่าการระบาดของเชื้อโรคอะไรเงี้ยเขาก็กลัวกัน
อันนี้เราก็ได้ทำการล้างมือมาแล้วนะ ไม่ต้องกลัว เวลาเลือกทุเรียนเนี่ย นะก้านยาวเนี่ยเราจะเลือกลูกกลมภูมันจะได้ถึง5-6 ภูลูกเมื่อกี้6 ภูเลยนะทุกคน
ถ้าลูกยาวๆเหมือน หมอนทองไม่เท่าไหร่นะ
เต็มเต็ม
ใครที่ไม่เคยกินก้านยาวนะแล้วชอบกินหมอนทองเป็นหลักคุณลองมากินก้านยาวแล้วคุณจะรู้สึกว่าหมอนทองนี่คือเบอร์2สำหรับคุณต่อไป
คุณจะลืมเนื้อหมอนทองไปทันทีนะเหมือนพี่น้ำเนี่ย
บางคนเอ้ยก็ยังชอบหมอนทองอยู่เอ้ยยังไงก็ชอบหมอนทองก็แล้วแต่ผมไม่ได้ว่าอะไร
มันของแบบนี้มันแล้วแต่ชอบ
มันเป็นแล้วแต่เพื่อนๆคนไหนชอบแบบไหน
อ่ะพี่แม่
รถ หมดยัง
หมดแล้วนะคะ
ไหนพี่น้ำดูดิหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
ก็โอเคแกะหมดแล้วเดี๋ยวให้พี่น้ำลองชิมดูว่ารสชาติมันจะหวานมันขนาดไหน
400 กว่าบาทโดยประมาณ2 ลูก
เอาพี่น้ำวางมาหยิบโทรศัพท์หน่อยปะ ถ่ายล้นตัวเองนี่คือยิงอยู่บริเวณของอาคารตลาด
อยู่นี่
ขายปลีกไทยถ้าเห็นฝั่งนู้นเลยเนี่ยอาคารนี้กว้างอยู่นั่นคือ ขายส่งฝั่งนี้ขายปลีก
อยู่คนละฟากอ่ะข้ามถนนมา
นี่นะเราจะ ชูตรงหน้าเลยตรงหน้าเลยเดี๋ยวขอเก็บภาพนิดนึงนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวให้พี่น้ำลองชิมดู ลองชิมดูครับพี่น้ำ
ทำการชิมก้านยาวนะ
ก้านยาวอันนี้ซื้อมาโล150มี120ด้วย แต่เราซื้อ150ลูกมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นไง มาตรฐานเดิมหวานมัน
หวาน เนื้อละเอียดมาก แล้วหวานจริงๆหวานมากเลยอ่ะ
ก้านยาวที่ตลาดไทขายปลีกนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากไปหรือว่าอะไร มาชวนผมได้นะผมชอบมาผมจะได้มาถ่ายคลิปเพื่อนๆตอนมาซื้อทุเรียนผมชอบ ใครจะซื้อทุเรียนมาบอกผมแล้วกัน อยู่ใกล้ๆผมนะ เดี๋ยว โอ้เป็นไงเป็นไง
สุดยอดคุ้มเลยอ่ะ คุ้มค่ากับราคา
อ่ะ เดี๋ยวอีกเม็ดนึงชิมให้เพื่อนๆอีกเม็ดนึง เอาเม็ดนี้เม็ดนี้ดีกว่าเม็ดนี้ อ่ะลองดู เอาชิมเป็นนึง
พี่ฉันบอกให้ลองอีกชิ้นหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ด
ลองดู โอ้ย ยังไง โอ้ยแม่คุณเอ้ย
สะใจมากอ่ะ
โอ้โหเนื้อ เดี๋ยวโอ้ยเข้าไปแล้ว อร่อยอร่อย โอเคคราวนี้ลากันจริงๆเลย
ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง9จีจุงพี่ชัชพี่น้ำจะแนะนำสินค้าราคาถูก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่ชัชพี่น้ำ9จีจุง โอเค
กดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ